ขับถ่ายแล้วมีเลือดปนออกมาหรือว่าอุจจาระเป็นสีดำคล้ำหรือเป็นสีออกเลือดหมู ในกลุ่มเหล่านี้เราจะตั้งข้อสงสัยในการส่องกล้อง สวัสดีครับผมนายแพทย์กุลเทพรัตนโกวิทนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของกลุ่มอาการทางเดินอาหาร ทุกอาการต้องส่องกล้องไหมหรือว่าใครกันบ้างที่ต้องส่องกล้องนะการส่องกล้องแบ่งออกเป็น 2 แบบส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับซึ่งก็จะส่องกระเพาะอาหารลำไส้เล็กส่วนต้นแล้วก็หลอดอาหาร แบบที่ 2 ก็จะเป็นการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนล่างหรือส่วนปลายจะมาดูเรื่องของลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้เล็กส่วนปลาย การส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนปลายเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่ไม่มีอาการอะไรเลยในคนที่อายุ 45-50 ปีขึ้นไป การส่องเพื่อสกรีนเรื่องของมะเร็งลำไส้โดยเฉพาะ ถัดมาจะเป็นกลุ่มคนที่มีอาการละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการท้องผูกมากขึ้น หรือจะเป็นท้องเสียเรื้อรังนะครับ มีอาการปวดท้องน้อยหน่วงๆด้านล่างบวกกับขับถ่ายผิดปกติ ขับถ่ายแล้วมีเลือดปนออกมา หรือว่าอุจจาระเป็นสีดำคล้ำหรือเป็นสีออกเลือดหมู ในกลุ่มเหล่านี้เราจะตั้งข้อสงสัยในการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนล่างเพิ่มขึ้น ส่วนกลับกันในกลุ่มของการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบน อาจจะมีอาการที่ซ้ำกันอยู่บ้าง เช่นอาการถ่ายมีสีดำๆนะครับ หรือถ่ายมีสีออกเลือดหมู หรือถ่ายแล้วมีเลือดปนออกมา